สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม มีภารกิจหลักในการจัดการศึกษาส่งเสริมให้ประชากรวัยเรียนทุกคนทุกกลุ่ม ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีความเสมอภาค มีคุณภาพในเขตพื้นที่ สี่ อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่ อำเภอหนองไผ่ อำเภอบึงสามพัน อำเภอวิเชียรบุรี อำเภอศรีเทพ โรงเรียนในสังกัด หนึ่งร้อยแปดสิบหก แห่ง บริหารงานโดย ดร.วิทยา ทัศมี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม รองผู้อำนวยการ สาม ท่าน บุคลากรในสำนักงานเขต หกสิบแปด คน ผู้บริหารสถานศึกษาครู หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ คน บุคลากรทางการศึกษา สามร้อยแปดสิบสอง คน นักเรียน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสาม คน ภายใต้การบริหารงาน PBN สาม Plus Model วิสัยทัศน์ องค์กรมาตรฐาน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ และมีความสุขอย่างยั่งยืน กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ขอนำเสนอรายงานในการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้นำ PBN สาม Plus Model ในการขับเคลื่อนการบริหารงานและการจัดการศึกษา ที่มีการบริหารจัดการอย่างมีขั้นตอนบนพื้นฐานของ วิช โดยใช้เครือข่ายทั้งภายในและภายนอก เพื่อบรรลุเป้าหมายดังนี้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน นักเรียนปลอดภัยด้วยกิจกรรมจิตศึกษา ด้านโอกาส เด็กทุกคนได้เรียนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ด้านคุณภาพ พัฒนาการเรียนรู้เด็กปฐมวัย Learning Routes อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น Active Learning ทักษะศิลปะดนตรีกีฬา อาชีพ และเทคโนโลยีดิจิทัล ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ใช้แหล่งเรียนรู้เป็นห้องเรียนบูรณาการคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านประสิทธิภาพ นำระบบข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการบริหารจัดการ และให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้สื่อเทคโนโลยี อุปกรณ์ เครื่องมือทางการศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิผลด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และปรับกระบวนการนิเทศติดตามและประเมินผล รายงานข้อมูลสารสนเทศ ผลการดำเนินงาน ด้วยความรวดเร็ว ถูกต้อง ตรงเวลา โดยส่งเสริมผู้บริหารสถานศึกษา ให้มีธรรมาภิบาล บริหารด้วยนวัตกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชา มุ่งการพัฒนาสู่ความยั่งยืน ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารและความเป็นผู้นำทางการพัฒนาการศึกษา ได้จัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนวิเคราะห์วิจัย ประสานงานด้านวิชาการ รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษา ส่งเสริมให้มีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา ประเมินผลสถานศึกษา รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการนิเทศการศึกษา ด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาองค์กร บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ บริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมกำหนดและนำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไปปฏิบัติ สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน สถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐชุมชนและเครือข่าย จัดระบบการให้บริการและประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย รวมทั้งการประสานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะการคิดวิเคราะห์ข้อมูล ศึกษาค้นคว้า รวบรวมข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่องด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล การสื่อสารการศึกษา ในการเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำผลมาพัฒนางานในหน้าที่ มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ จากการศึกษาพัฒนาตนเอง ได้มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมวิพากษ์ในหัวข้อ Learning Loss บทเรียนสู่การเตรียมความพร้อมการศึกษาไทยใน VUCA World เพื่อถอดบทเรียนสภาวะการถดถอยทางการเรียนรู้ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนข้าราชการ หัวข้อที่หนึ่ง การสร้างความปลอดภัยระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม ด้วยกิจกรรมจิตศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ให้ความสำคัญปัญหาของผู้เรียนเรื่องปลอดภัยภายในโรงเรียน นอกจากที่ได้ดำเนินการแล้ว ให้มีการปลูกฝังและส่งเสริมระเบียบวินัยคุณธรรม จริยธรรมอย่างต่อเนื่อง ด้วยกิจกรรมจิตศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Approach วิธีดำเนินการ มีการประชุมวางแผน สร้างความเข้าใจศึกษาดูงานโรงเรียนจิตศึกษารุ่นที่หนึ่ง พัฒนาตนเอง อบรมเชิงปฏิบัติการ ครูทดลองใช้หลักสูตรจิตศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายผลให้ครูสู่ห้องเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิเทศติดตามภายในภายนอก จัดโอเพ่นเฮาส์ เสวนา นิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลที่เกิดจากการดำเนินงาน ผู้เรียนมีพฤติกรรมบ่งชี้แบบจิตศึกษาพัฒนาปัญญาภายใน ได้แก่ มีระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม การประพฤติปฏิบัติตนให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี ทั้งพฤติกรรมจิตใจ และปัญญา จากคุณลักษณะที่บ่งชี้ภายใต้สถานการณ์ การจัดกิจกรรมจิตศึกษา ซึ่งอยู่บนหลักการเดียวกันคือ เคารพ คุณค่าความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันของเด็ก โดยสิ่งที่ไม่ควรทำ เช่น การเปรียบเทียบ การจัดอันดับ ส่วนสิ่งที่ควรทำเพิ่มเติม เช่น การรับการชื่นชม การไว้วางใจต่อเขา สิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งเสริมให้เด็กรู้สึกมีพื้นที่ปลอดภัย ทำให้เขารู้สึกได้รับเกียรติ มีคุณค่าพอที่จะเรียนรู้กับเพื่อนได้ สาม สถานศึกษาเกิดสนามพลังบวก สิ่งแวดล้อมที่ดี จะทำให้โรงเรียนมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของทุกคน รู้สึกผ่อนคลายและสงบ ให้นักเรียนรู้สึกว่าอยู่ปลอดภัย ได้รับความเคารพ มีสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครูและลูกศิษย์ สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีหลักสูตรการจัดกิจกรรมโรงเรียนปลอดภัย ระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม ด้วยกิจกรรมจิตศึกษา มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้บูรณาการสำหรับผู้เรียน เพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน สนับสนุนการเรียนการสอน ทำให้เกิดคุณลักษณะ แปด ประการ และเปิดโอกาสให้โรงเรียนผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งใหม่ สอง การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้ Active Learning ขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้โรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียนเพื่อมุ่งพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน สร้างความรู้ทักษะคุณลักษณะผู้เรียนเข้าด้วยกันด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning เชื่อมโยงตัวชี้วัดสอดคล้องและเชื่อมโยงกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการศึกษาดังนี้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล จัดประชุมชี้แจงคณะศึกษานิเทศในการดำเนินการ แจ้งการนิเทศ นิเทศภายในสถานศึกษา สร้างเครือข่ายสถานศึกษาที่สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีกระบวนการ พี แอล ซี จัดประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจ นำเสนอผลงานครูดีเด่น คัดเลือกนวัตกรรม ผลงานที่เป็นแบบอย่างได้ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ผ่านระบบออนไลน์ ให้กับครูบรรจุใหม่ สองร้อยยี่สิบเก้า คน การจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณและออกแบบเทคโนโลยี coding ความรู้ด้านระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล การศึกษาขั้นพื้นฐานได้ประชาสัมพันธ์ ส่งประกวดผลงาน Best Practice กลุ่มครูผู้สร้างสื่อและครูผู้ใช้สื่อ สรุปผลการนิเทศภายในและภายนอก คัดเลือกนวัตกรรมผลงานที่เป็นแบบอย่างได้ ถอดบทเรียนการดำเนินงานจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นำผลการนิเทศในสถานศึกษา การนิเทศภายนอกสถานศึกษา มาใช้ในการวางแผนปรับปรุงการดำเนินการ ผ่านกระบวนการระดมความคิดเห็น พี แอล ซี และประชุมสัมมนา เพื่อสังเคราะห์เป็นสารสนเทศ เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ให้มีคุณภาพ ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ผลที่เกิดจากการดำเนินงาน หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสถานศึกษา ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้รับรางวัลผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค Content Center ระดับยอดเยี่ยมจาก สวท และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สอง สถานศึกษาร้อยละร้อยของสถานศึกษา มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานเป็นแผนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning พร้อมบันทึกหลังการสอนและผลงานด้านผลลัพธ์ของผู้เรียนจำนวนหนึ่งแผนของโรงเรียนรวม ห้าร้อยสี่สิบสาม ผลงาน ผลงานนวัตกรรม ปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่เกิดจากการดำเนินงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ผลการคัดเลือกผลงานที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รางวัลเหรียญทองแดงได้แก่นางสาวเจนจิราโพชัย ครูโรงเรียนบ้านปากตก ครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รางวัลเหรียญทองได้แก่ นางสาวมยุรีฟองจันสม โรงเรียนบ้านบึงนาจารผลการคัดเลือกผลงานดีเด่นด้าน Coding Coding Achievement Award ครั้งที่สอง ระดับภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น Coding ผ่านเกณฑ์ในระดับดีได้แก่ นางสาวธนวรรณ เจรวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำนารวย ศึกษานิเทศดีเด่นด้าน Coding ได้แก่ นางกัญจนามีสิริ ศึกษานิเทศ สาม ครูผู้สอนดีเด่นด้าน Coding ผ่านเกณฑ์ในระดับดีประเภท Unplugged Coding ระดับประถมได้แก่นางสาวแพรวพันธ์จันบาง โรงเรียนชุมชนบ้านโคตร ผ่านเกณฑ์ในระดับดีประเภท Unplugged Coding ระดับมัธยม ได้แก่นางสาวณัฐิกาธรรมา โรงเรียนบ้านโคกลังน้อย ระดับดีเด่นประเภท Pocket Coding ระดับประถมศึกษาได้แก่นางสาวมยุรีฟองจันสม โรงเรียนบ้านบึงนาจาร ระดับดีเด่นประเภท Pocket Coding ระดับมัธยมศึกษาได้แก่นางสาวเจนจิราโพชัย โรงเรียนบ้านปักตก ผู้เรียนนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการเรียนวิทยาการคำนวณและออกแบบเทคโนโลยี Coding ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สาม การพัฒนานวัตกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐานและ วิช โมเดล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ได้กำหนดนโยบายที่มุ่งให้ความสำคัญกับการอ่าน การเขียนภาษาไทยของนักเรียนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสถานศึกษาในสังกัดส่วนใหญ่ขาดแคลนด้านปัจจัย ด้านบุคลากร ด้านงบประมาณในการส่งเสริมสนับสนุน ด้านการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาย้ายบ่อย ทำให้ขาดแคลนครู ประกอบกับครูมีเทคนิคการสอนที่มีคุณภาพอยู่ในระดับพอใช้ ต้องปรับปรุงและพัฒนาในด้านเทคนิคการสอน โดยเฉพาะด้านทักษะด้านเทคโนโลยี เพื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่การพัฒนาการอ่านการเขียน จัดหา จัดทำ สร้างนวัตกรรมเกี่ยวกับการอ่านการเขียนเพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ปักหมุดเร่งรัดพัฒนา เด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน หนึ่ง ดับเบิลยู Wish ความปรารถนาดี หนึ่ง ปูพื้นฐานทุกชั้น สอง ปั้นครูให้เก่ง ประชุมชี้แจงประกาศนโยบายจุดเน้น บันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สอง ไอ Innovation นวัตกรรม เร่งรัดสนับสนุน ซี เอ็ม ส่งเสริมสนับสนุนเอกสาร แนวทางการจัดกิจกรรม และการเรียนการสอนลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สาม ที Teamwork ทำงานเป็นทีม สี่ เติมเต็มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ห้า ควบคู่การประเมิน เตรียมความพร้อมประเมิน พิซซ่า กิจกรรมแข่งขันทักษะภาษาไทย รักภาษาไทย ใช้คำบัญชีพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม สืบค้นและใช้คลังข้อสอบ อาร์ ที และดำเนินการ ประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ป หนึ่ง ฟรี อาร์ ที สี่ เอส Service Mind บริการด้วยหัวใจ หก เพลิดเพลินถอดบทเรียน เจ็ด ร้อยเรียงสู่สาธารณะ ครูพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้พัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียนและจัดทำคลิปวิดีโอ กิจกรรมลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นิเทศภายในสถานศึกษา ผลลัพธ์ที่เกิดจากการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้เรียนสามารถวางแผนและรับผิดชอบการเรียนรู้ของตนเอง เสาะแสวงหาความรู้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ คิดหาคำตอบหรือแนวทางการแก้ปัญหาด้วยวิธีการต่างๆ ลงมือปฏิบัติจริง สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ด้วยตนเอง และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ผลการประเมินการอ่านการเขียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคลด้านการอ่านการเขียน มาใช้ในการวางแผน การออกแบบการเรียนรู้และการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล และการพัฒนาทางสมอง จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้และดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เกิดการเรียนรู้ นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการสอนประเมินความก้าวหน้าของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย นำผลการประเมินมาใช้ซ่อมเสริมและพัฒนาผู้เรียน สาม สถานศึกษา สถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง มีวิธีการแก้ปัญหาการเรียนการสอนภาษาไทย และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทยให้สูงขึ้น นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบห้า คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คะแนนเฉลี่ย สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คะแนนเฉลี่ย สี่สิบแปดจุดเจ็ดสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คะแนนเฉลี่ย ห้าสิบสามจุดเก้าหนึ่ง คะแนนเฉลี่ยผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม การประเมินด้านภาษาไทย คะแนนเฉลี่ย แปดสิบสามจุดหนึ่งแปด คะแนนเฉลี่ยผลการประเมิน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สมรรถนะด้านการอ่านออกเสียง และด้านการอ่านรู้เรื่อง ระดับคุณภาพดีมาก คะแนนเฉลี่ย สอง สมรรถนะ แปดสิบจุดเจ็ดสาม คะแนนเฉลี่ยรวม สอง สมรรถนะ แปดสิบจุดเจ็ดสาม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่ให้คำแนะนำในการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
กินแกงเขียวหวาน พี่ชอบเล่นฟุตบอล ฉันไปเที่ยวทะเล